สำหรับใครที่ต้องการการนั่งปรับเอนนอนพักผ่อน โดยที่โซฟาเนี่ยไม่ต้องกินพื้นที่เยอะ เราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเลยในการวางโซฟาตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ slim ทรง slim มากๆ วางในห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องรับแขกอะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ และที่สำคัญมีฟังก์ชันในเรื่องของการปรับเอนนอนนั่งพักผ่อนได้ด้วย สามารถจะดันหลังเข้าไปแบบนวด manual แบบนี้นะครับ ปรับหนึ่ง step สามารถที่จะนี่เอนนอนประมาณนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะล็อกไว้แบบในท่าทางการเอนนอน step แรกนะครับ เอาไว้นั่งพักผ่อนอ่านี่ step แรกนะครับ ไปที่ step สอง ฮึบแบบนี้สามารถเอนได้ถึง step แบบนี้เลยนะครับ เกือบจะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรียกได้ว่าเน้นนั่งเน้นนอนงีบได้เลยสำหรับใครต้องการจะงีบพักผ่อนสักชั่วโมง สอง ชั่วโมงก่อนที่จะตื่นไปทำงานต่อ หรือว่าเอาไว้ในห้องทำงานเอาไว้นั่งพักสายตาอะไรอย่างนี้นะครับ ดูตัวนี้ได้เลยรุ่น Emmi ปรับเอนนอนแบบสะดวกสบายง่ายๆเนี่ยเวลาคุณอยากจะลุกขึ้นมาเป็น step แรก คุณแค่ยกหลังขึ้นมานิดเดียวเนี่ยมันก็ขึ้นมา step แบบนี้ได้เลย หรือเวลาเราจะพับเก็บอันนี้ใช้เท้านิดเดียวปุ๊บแบบนี้ไม่ต้องใช้แรงเยอะ smooth smooth นะครับไม่ไม่เหมือนรุ่นเมื่อก่อนแล้วที่ต้องใช้แรงเยอะมากมายในการเก็บโปรโมชั่นเหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท